วันนี้เราจะมาดูซีนนะครับที่ถูกตัดออกไปจากหนังสัปเหร่อสองเนาะ อ่า เราไปดูกันเลยว่าเป็นซีนไหนนะที่เราถูกตัดออกไปนะครับ ประชมครับ
เฮ็ดดีเฮ็ดดีสวัสดีครับสวัสดีครับผมสัปเหร่อมันบอก เออตกใจหยังบ่อันนี้
แฝดแฝดบ่ครับ
โอ้ยสู
เป็นซีนที่ถูกตัดออกไปเนาะ
กูเอง ซ่องตายละ
จากในหนังนะ
ได้ ย่านตายไปแล้ว เขาเฮ็ดว่าถือใจเจ้
สุดยอดเลยครับเจ๊
แมน
แบบนี้เขาเอิ้นว่าแบบรวยบ่พอนะครับต้องแบบต้องแบบมี Mission Impossible ครับ
ใช่ครับหรือเปล่า
อีหลีอีหลี
เออ
นี่นี่นี่อันนี้อันนี้เอาแบบนี้เป๊ะราคาเจ้บ่เกี่ยง
โอ้
เอาดีๆเสี่ยง
อิหยัง
กูถามหยังมึงเนี่ยเถอะเอาที่มึงมาเฮ็ดสัปเหร่อซอยกูนี่มึง
คือแบบยัดจมูกคือใหญ่มากอะ
มึงว่างหรือว่ามึงมึงอยากได้เงินวะ
โอ้โห กูปี๊ดเลยกูได้ยินคำนี้ กูว่างนะแม่น แต่คันกูอยากได้เงินนะมึงเลิกคิดไปได้เลย อยู่นะมึงนี่เฮ็ดมาสิบกว่างานแล้วกูบ่ทันได้เงินจากงานอยู่เนี่ย
ว่างก็เลยมาเฮ็ด
เออ
แสดงว่ามาเฮ็ดโดยใจคันซั่นกูถามคำถามมึงคำถามหนึ่งได้บ่วะ
คำถามอีหยัง
มึงว่าเป็นหยังเขาจัง ต้องเอาน้ำมะพร้าวล้างหน้าศพวะ
เพราะว่าคันเอากาแฟล้างหน้าน่ะตามันจะแข็ง
ช็อตนี้ใน
อู้
ในหนังมีนะ ช็อตกาแฟล้างล้างหน้าเนี่ยในหนังมีนะครับ
ว่า
ไอ้กูถามอีกคำถามหนึ่ง
เยอะแยะ มีบ่
มีเป็นหยังคนตายเนี่ย
แต่มันตัดจบไปเลยไง
เขาต้องใส่ดอกบัววะ
ต่อจากนั้นมันไม่มีไง
เพราะว่า ใส่ดอกทานตะวันน่ะมันจะเป็นมีเธอคนเดียวอยู่ในใจโอเคครับโอเคโอเค
โอเค คิดไปคิดมาแล้ว คือต้นศาสตร์บ่ถูกมันเนาะ
อืมมันเป็นเรื่องตวนซาดมันอย่าง เดี๋ยวมันก็ดีขึ้น
ยาวเหมือนกันนะเกือบสองนาที
เดี๋ยว เวลาก็ซอยมันเองนะ
กู ย้านมันฆ่าตัวตายวะ
มันน่ะว่าตายหรอก กูเนี่ยสิตายแล้ว
สัปเหร่อสอง ทุกโรงภาพยนตร์นะครับ ก็เป็นตัวอย่าง ที่ถูกตัดออกไปนะไม่ไม่ใช่ตัวอย่างมันเป็น เอ่อซีนหนังนะครับที่ถูกตัดออกไปนะครับในสัปเหร่อสองนะความยาวเกือบสองนาทีอ่ะ เออมันก็เป็นซีนหนึ่งนี่ก็เอ้ยมันก็โอเคนะก็ฮานะเออ มันจะมีช่วงช่วงหนึ่งที่อยู่ในหนังแล้วก็อีกช่วงหนึ่งที่ถูกตัดออกไปจากในหนังเนาะ อ่ามีมีช่วงสั้นๆที่ว่าเอา เอาเอาน้ำน้ำมะพร้าวล้างหน้าอะไรน่ะช็อตนั้นอยู่ใน ในหนังนะครับเท่าที่ผมจำได้เนาะ เออช็อตอื่นนี่คือไม่ได้อยู่เลย เออ แล้วเขาบอกว่าซีนที่ถูกตัดออกไปแบบเนี้ย มันยังมีอีกเยอะ <laughs> มันมีอีกเยอะนะครับเพื่อที่แบบทำไมถึงตัด ซีนพวกนี้ออกเนาะเพราะว่าเดี๋ยวกลัวหนังมันจะยาวเกินไปอะไรประมาณเนี้ย ที่เขาอธิบายไว้เนาะเออแต่ก็เอ้ยแต่ถ้าแบบถ้ามันถ้าเขาแบบใส่แบบซีนพวกเนี้ยเข้ามาในหนังเลยเนี่ย ผมว่ามันน่าเออมันน่าจะฮานะเออน่าจะฮาแล้วแบบถึงหนังมันจะยาวขึ้นก็จริงอะแต่มันก็แบบ มันก็สนุกอะมันก็ดูสนุกขึ้นอะไรเงี้ยเออ โอเคครับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะมาดูแบบซีนหรือฉากที่ถูกตัดออกไปนะครับจากในหนังเนาะสัปเหร่อสองครับ